และตอนนี้นะครับช่อง Donut Dodo ก็มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับก็เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะแนะนำกันได้เนาะก็ฝากกดถูกใจนะครับกดติดตามเพจด้วยนะครับผมก็นี่ก็ขอให้เพื่อนๆรับชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับผม
กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผม Donut Dodo แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Ark survival evolved Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาพาเพื่อนนะครับไปลง ดันเจี้ยนด้วยกันเนาะมันมันเจียนมันเพิ่งเข้ามาวันนี้โอเคก็ของก็มีเหมือนเดิม อ่าโอเคนี่ดันแหละดันดันแมงปอมีแมงปอด้วยเหรอ <laughs> โอเคครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือดันอะไรนั้นก็อย่ารีรอไปกันดีกว่าเออ โอ้ไม่ใช่ด่านหิมะอ่าฮะได้อยู่กับดักไม่แย่ครับผมกับดักไม่แย่นะฮะ โอเคก็จะหลังจากที่ผมดูแผนที่มาเนาะรู้สึกว่ากุญแจจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวผมไปซ้ายก่อนแล้วกัน ไปเอากุญแจก็ ทางก็เนี่ยเหมือนอันนี้ง่ายๆนะง่ายนะไม่ยากแต่บอสนี่สิผมไม่รู้บอสอะไรนะครับก็เดี๋ยวเอ้ยไอ้ข้างนี้มาข้างหน้ามีกำแพงกำแพงหนีบนะ ระหว่างที่รอกำแพงหนีบนะครับผมจะบริหารร่างกายไปก่อนเนาะเออเออหนึ่งสองหนึ่งสอง <laughs> เหมือนไม่มีอะไรจะเล่นเลยไอ้ดูนะเอ้ยโอเคครับผมก็อ่าฮะผมก็ถ้าเกิดเป็นดันแบบนี้ก็จะเก็บเฮ้ยอันนี้อะไรอะ คาเป้เหรอ ว้าว อนุสาวรีย์ทาเปเนี่ยครับผม <laughs> อนุสรณ์ โอเคครับผมก็เนี่ยเห็นไหมไอ้ถ้ามันเป็นอันเนี้ยมันจะช้าหน่อย แต่มีอันที่เร็วด้วยนะครับผม ผมก็กินของกินยากินอะไรวิ่งลงวิ่งเร็วมาใส่ชุดทงชุดเทควิ่งนะมันก็จะได้ไวๆหน่อยเนาะ เออเฮ้ยอันนี้อะไรโอ้อันนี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 ้ต้องระวังเลยครับเพื่อนๆอ่าเห็นไหมมันมีจังหวะที่มันช้าอยู่เพื่อนๆจับจังหวะให้ดีนะ ยืนดูมันสักแป๊บหนึ่งก่อนก็ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปทางนี้ต่อนะเออ ดันเจี้ยนนี้นะครับมันก็เนาะถ้าเป็นกับดักก็คงไม่ยากนะฮะไม่น่าจะยาก ใช่เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นด่านหิมะถ้าเป็นด่านหิมะนี่คือแบบบอกเลยว่า เฮ้ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวเชียว อ่าฮะก็ผมไม่แน่ใจนะไอ้ดันนี้มันเคยเอามาลงหรือยังเนาะผมไม่รู้เหมือนกันแต่สำหรับผมมันคือดันใหม่นะฮะ สำหรับผมนะเออ สำหรับผมคือดันใหม่นะเพื่อนๆ อืมไม่ทาเปจาร่าแต่บ้านเรามีแล้วนะทาเปจาร่า มีทาเปจาร่าแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไล่เก็บกล่องครับผมนิสัยโดนัทนะครับผมขี้งกนะฮะไปที่ไหนต้องเก็บที่นั่นนะครับผมโอ้ยิ่งเป็นดันที่ไม่ยิ่งไม่ใช่แบบเป็นดันน้ำแข็งด้วยนะมันเก็บหมดแหละไอ้คนเนี้ย <laughs> โอเค ไปฮะ อืมโอ้ย มีโดโด้ด้วย วิ่งวิ่งวิ่งนะครับผม วิ่ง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  โอ้ มีนี่ด้วย โดโด้อะ จับไปดีไหม เอาไปทำไก่ย่าง <laughs> เอาไปทำไก่ย่าง เออเพื่อนๆแบบชอบแบบชอบแนวแบบแสงสีนะครับผมก็มาจับกันได้นะฮะ อืม มาจับเจ้าพวกไอ้ ไดโนเสาร์ดันเจี้ยนกันได้นะ เออ เนาะ อ่า มีน้ำเนี่ยโหยน้ำมันสวยจังเลยมันมีสีชมพูด้วย <laughs> คือกินเข้าไปปุ๊บผมเมาปะเนี่ย <laughs> โอเค กับดักนี้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ easy easy อ่า กับดักนี้มัน easy นะ อืม แม่ โอเค ก็ไปตามแผนที่นะครับผม อ่า แล้วก็แผนที่นะครับ เดี๋ยวผมก็เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งแผนที่ไว้ ใน Facebook Fanpage นะครับผม ส่วน Facebook Fanpage นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยเข้ามา สนทนาได้นะครับผม เนาะ ไอโดนัทไม่กัดหรอก โดนัทมันฉีดยาแล้วนะครับผม <laughs> โอ้ย โอเคครับผมก็ไปตามทางต่อนะฮะ เออว่าไหร่มันจะทำให้ชุดเทคผมบินได้ทีวะแม่อยากบินได้แล้วนะ เอาใจแต่ พี ซี ไม่เอาใจ mobile บ้างเลย เออกับอีแค่บินได้ ไม่ยากหรอกนะ เอฟเฟกต์ไม่น่าจะเยอะด้วย ขนาดขี่นกยังบินได้เลยทำไมโอ้โห มีชุดเทคทั้งทีบินไม่ได้ เฮ้ย เกมเนาะเกมเอาใจแต่ พี ซี อ่ะ เออ อยากให้อัปเดตอะไรใหม่ๆบ้างนะ เออ เออ แต่ว่าพูดถึงเรื่อง Ark พี ซี นะครับ เดี๋ยวปีหน้านะฮะ ก็อาจจะมีการแบบอะไรนะ สลับทำ Ark พี ซี ด้วยเนาะ เออ แต่ก็ไม่ได้ทิ้ง Ark Mobile แหละครับ ก็ทำเรื่อยๆเหมือนกันครับ Ark Mobile นี่ผมวางแผนไว้เยอะเหมือนกันเนาะ เออ วางแผนไว้เยอะ ตอนนี้ก็ซีซั่นนี้นะครับกำลังไล่จับให้มันครบๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะไปซีซั่นสองแล้ว ซีซั่นสองนี่มันจะยาวยาวหน่อย เนาะ ก็อาจจะหลาย อี พี ก็คืออาจจะทำของนู่นของนี่ทำเยอะกว่านี้ครับ น่าจะทำเยอะกว่านี้เนาะ เพราะว่าถ้าเล่นกันในแบบ เล่นในแบบ มีเดียมนะครับผม มันไม่ต้องใช้ของอะไรมากอ่ะ เออ แต่ถ้าใน hard แล้ว brutal แล้วเงี้ย โอ้ มันน่าจะต้องทำเยอะนะฮะ โอเค อันนี้ห้องอะไร อันนี้ผมเราเพิ่งเจอมอน โอ้ อาเจนเหรอ อาเจน มาดิ มาดิ นี่ อาเจน หัวขมำไปสิ เอ้รู้จักไหมฮะ โดนัทปืนโตอ่ะฮะ ไม่ โดนัท cannon Donut cannon Donut cannon Donut cannon ไม่มีลูกๆก็ donut cannon ก็ได้ เอามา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 เดี๋ยวนี่ นี่ นี่อีกทีเออเรียบร้อยคอพับเลยเนี่ยผมเฮ้ย ช่าง ง่ายได้อะไรอย่างนี้นะครับผมอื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 ม เออเอาเอาไม่โดนเอาเอาไม่โดนโอ้โหเป่าระยะเผาขนขนาดนี้ยังไม่โดนอีกนะ ไอ้ปืนนี้มันยังไงเว้ยเฮ้ย <laughs> เออปืนมันชอบแบบเนี่ยมันเป็นเงี้ยลูกซองจะเป็นเงี้ยเอายิงเนี่ยดูดิเต็มหน้าเลยนะผมเต็มหน้าแต่แบบ อันนี้ไม่โดนอันนี้ไม่โดน เอา โอ้ยพอพอพอนี่ นี่แน่นี่แน่หมันเขี้ยว เอ้ยไอ้นี่นี่ คือแบบลูกซองเวลามันไปประชิดเรานี่มันยิงไม่โดนเนาะ <laughs> เออถ้าใน พี วี พี เราเข้าไปประชิดตัวใครมันจะยิงโดนไหมอ่ะ <laughs> เอามีดฟันเลยนะ <laughs> โอเคครับก็ ตอนนี้ก็ ห้องแรกนะครับผมผ่านไป โอเคครับแล้วเราไปหาไอ้กุญแจต่อเลยนะครับผม กุญแจกุญแจกุญแจเจ้าอยู่ที่ไหนเจ้าอยู่ที่ใด ใช่ห้องนี้เปล่าวะ เออเมื่อกี้เหมือนผมวิ่งผ่านไอ้นี่มาปะ กำแพงหนีบปะใช่ไหม นั่นไงจริงด้วยเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยผมไม่ไม่ได้สังเกตเลย นี่ถ้าเกิดมันหนีมาพอดีนี่คือเริ่มใหม่ครับผมเนาะ ยังไม่ได้ save นะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไป save ทีเดียวห้องบอสเนี่ยผมเออ ออฟไลน์มันก็มีข้อดีอย่างนี้แหละครับเออ รู้สึกว่าข้างหน้าน่าจะเป็นกล่องนะครับผมเป็นกล่องกุญแจนะน่าจะใช่แล้วล่ะ ถ้าเป็นตกใจเราอีก น่าจะเป็นกุญแจแล้วนะครับผมเออ โอ้โห ห้องนี้มันช่างกว้างจัง โอ้โหนี่นี่นี่อยู่นี่นี่กล่องกุญแจโอเคเก็บไป อ่าเรียบร้อยนะครับผมเราได้กุญแจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม และเดี๋ยวผมก็ต้องกลับไปจุดสตาร์ทนะครับผมเพื่อที่จะไปอีกทางหนึ่งนะครับผมนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะตัดคลิปไปตอนถึงจุดสตาร์ทแล้วนะครับผมไป โอเคครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่จุดสตาร์ทแล้วนะครับก็คือผมก็ต้องไปอีกทางหนึ่งเนาะก็คือไปทางขวา ทางขวานี่คือก็จะมีชุดเทคกับห้องบอสเลยเนาะ ใช่โอ้โหตรงนี้เกี้ยวเหรอลาวาเกี้ยวเหรอ โอเคก็ กระโดดข้ามไปแล้วกันเนาะ เออผมไม่ค่อยถนัดใช้ปีกแมลงปอเท่าไหร่นะครับผมนอกยกเว้นไอ้ดัน ดันน้ำแข็งนะฮะถึง กล้าใช้นะผมแต่ดันไอ้ดันแบบนั้นผมกระโดดเอากระปีกแมงปอไปแล้วมันเลยอ่ะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยกล้าใช้นะครับผม มันเบรกยังไงผมยังไม่รู้เลยเนี่ย อืม โอเคครับโอเคโอเคก็เดี๋ยวจับจังหวะมันก่อนเนาะ มา อืม จับจังหวะมันก่อน อ่า ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ อ่า มามามา อันนี้ อันนี้ อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปครับผม ปึ๊บ เบิ้ล ปึ๊บ เบิ้ล เรียบร้อย ผ่านเนี่ยผม แหม โอ้โห ตรงนี้เลยเหรอ อ๋อ ประตูมันอยู่ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ อ่ะ อันนี้เป็นห้อง ห้อง ห้องมอนแล้วนะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ แล้วหมวกผมหายไปไหนวะ สงสัยไม่ได้เอามานะครับ เว้ย ช่างมัน ลืมน่าจะหมวกไปยัดในกล่องแล้วนะ <laughs> โอเค ตอนนี้เป็นตัวอะไร อืม อืม เอ้ย เทเลเบิร์ด โอ้โอ้โอ้ เทเลเบิร์ด เทเลเบิร์ด นี่มันดันนกหรือไงเนี่ย โอ้ นกเต็มเลย ตั้งแต่วิ่งมาก็เจอ อ่า อาเจน หนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ ครับ แล้วก็มี เอ้ย ไม่ใช่อาเจนหนึ่งตัว อาเจนนะครับผม แล้วก็เทเลเบิร์ดเนาะ เอ้ย ตัวเป็นตัวอะไร สองสามตัวเป็นตัวอะไรเนี่ยผม อืม ไว้ เอ้ย อุ้ย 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 นี่ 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 แหม ตัวมันใหญ่เนาะ ถ้าเราจับออกไปแล้วมันตัวใหญ่แบบนี้ก็ดีดิ ใช่ไหม เออ อืม ตัวนิดเดียวเองนะครับผมข้างนอก อืม เก็บ เก็บให้หมดครับผม เก็บให้หมดเผื่อเอาไปชุบนะฮะ อืม นี่ ขโมย ขโมย ขโมยชิป ก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่นะ ดัน ไอ้อะไรนะ ดันในแบบเนี้ย ไดโนเสาร์ไม่ค่อยโหดเลยนะ เออ โอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดนะครับ เปลี่ยนชุดเป็นชุดเทคจะได้วิ่งไวๆหน่อย อือฮึ เดี๋ยวเราจะลง ผมว่าผมลงล่างก่อนดีกว่า ไปดูข้างล่างก่อนว่าข้างล่างมันมีอะไรเนาะ อันนี้เป็นทางออก เอ้ย ไม่ได้เป็นทางที่เรามา นี่ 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 อันนี้อะไร อ๋อ กล่อง โอ้โห ได้ยาอะไรก็ไม่รู้ โอเค อือฮึ ตอนนี้ผมไอยา speed กับยา damage ผมหมดแล้วแต่กินเพิ่ม ตรงนั้นก็มีกล่องนึง ไป ดูซิจะได้อะไร ขอของดีๆหน่อย โอ้โห เกลือนะครับผมเกลือ เกลือจริงๆเลย เค็มไปหมดแล้วเนี่ย ตั้งแต่ลงมามันยังไม่ให้อะไรผมดีๆเลยนะ ได้แต่อะไรนะ ไอ อนุสรณ์ชาเปจาร่า โอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เอ๊ะใช่ทางนี้ไหม เฮ้ยเหมือนตอนนี้อ๋อไอ้นี่ชุดเกราะของผมเริ่มจะหมดแล้วนะผมหมายถึงว่าพลังงานเริ่มจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องเติม element เข้าไปก่อนครับ Energy element อ่า นี่โอเค เติมเขาเรียกอะไรเติมพลังงานเข้าไปอ่าลากเข้ามาใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ใส่นะครับผม เราไม่ได้ทำให้มันเป็นแบบให้ไม่เติมพลังงานให้มันนะครับก็ชุดเกราะมันก็จะทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพเนาะ เพราะว่าเวลาเราใส่มันจะคูณสองอย่างเยอะเลยนะครับผม โอเค ไอ้นี่ครับโอ้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อีกอย่างนะครับใส่แล้วก็เท่ด้วยมันมีแสงเสริงอะไรด้วย <laughs> ถ้าเกิดเราไม่เราเราไม่เติมมาใส่มันก็จะไม่มีแสงนะผมความเท่ก็จะหายไปนะเพื่อนๆนะ เออ โอเคครับผมไอ้นี่กล่องอะไรอ่ะอุ้ยกล่องเลอะเลย ของดีๆแล้วล่ะน้องของดีๆแล้วล่ะอะไรวะเนี่ยโอ้ยเกลือ ไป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  กลับนะฮะ อืมอืมโอ้ยเฉียดหน้าไปนิดเดียวเอง โอ้ยคอเกือบหลุด อืมทางซ้ายหรือเปล่าทางนี้ปะ เออใช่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  อืมไปต่อเอากล่องต่อครับผม เรามาจิกของต่อนะ ลงทั้งทีก็ต้องเก็บให้เกลี้ยงนะฮะอย่าให้เหลือโอเคนี่ห้องนี้ห้องอะไร โอเคเดี๋ยวเราจะเจอกับ ไดโนเสาร์กันแล้วนะครับโอเคขออนุญาตเปลี่ยนชุดนะครับผมมานะเออ อ่าตอนนี้ครับไปเข้าไปเข้าไปลุย ตัวอะไรวะมันคือตัวอะไร เฮ้ยอาเจนอีกแล้วเหรอ มานี่เอามีดดาบฟันนี่นี่เอาเอ็กคาลิเบอร์ฟันฟันไปฟันไปฟันไป ฟันไปมันมาหลายตัวเอาปืนยิงไม่ค่อยจะโดน <laughs> ต้องบอกว่าไอโดนัทมันไม่แม่นเลยนะเพื่อนๆ ความแม่นนี่แทบจะเป็นศูนย์เออ ยิงก็อืมอืมอืมโหมันเยอะมันเยอะมันเยอะมันใช้มันใช้ลุมมันใช้ลุม ลุมหมอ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 นี่นี่นี่ลุมนัก ลุมดีนัก มันรู้จักซะบ้าง โอ้มามาก็มาโอ้เสียมารยาทเสียมารยาทคนกำลังทิ้งของอยู่เสียมารยาทนี่ ไอ้พวกนี้ จับตีก้นจะดีมั้งอืม โอเคหมดแล้วโอ้โหเนื้อ เนื้ออย่างเยอะเลยเพื่อนๆดูดิโอ้โหแล้วก็โคตรหนักเลยนะ โอเคเดี๋ยวทิ้งลงไปก่อนทิ้งเนื้อไปก่อน นะฮ เราผ่านห้องอาเจนไปแล้วนะครับ ก็ยังเหลืออีกประมาณอีกห้องหนึ่งปะ โอเคใส่ชุดเทคนะ เพื่อความวิ่งไว เพื่อความคล่องตัว ตอนนี้เราได้ชุดเทคไปยังยังเรายังยังยังไม่ได้ของเทคเลยนะ ต้องหาของเทคก่อน โอเค ช่องนี้ปะวะ ข้างล่างนี้ปะน่าจะข้างล่างนี้แหละ อืม อ๋อ มีกับดักอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บกับดักนี้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ อ่า ไปฮะ ต่อครับผม วิ่ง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  วิ่งเข้าไป เอ๊ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไหนเดี๋ยวอ๋อนี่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  มีห้องหนึ่ง โอเคนี่อะไร นี่ก็กล่องใช่เทคไหมไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่เทคอันนี้คืออานนะครับผม นี่เป็นอานฮะ เดี๋ยวมันมีอีกจุดหนึ่ง ตรงนี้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  โอเคข้างหน้าจะเป็นห้องใหญ่ปะ ใช่ปะห้องใหญ่ อือฮึ โอ้โหห้องเบลเลอร์เลยนะผมก็นึกว่าจะมีไดโนเสาร์ โอเคเราได้เทคแล้วนะครับ อันนี้มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวไว้ผมได้เทคเยอะๆเดี๋ยวผมมาทำทีเดียวนะครับอะไรเป็นอะไรบ้างเนาะ ตอนนี้กำลังสะสมอยู่รอทำทีเดียวนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันเนาะว่าของเทคแต่ละชิ้นมีอะไรบ้างอ่า แต่น่าจะยังได้ไม่ครบนะครับผม โอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวเราต้องกลับไปทางอีกอีกทางหนึ่งใช่ไหม ไปทางที่ว่ามันมีแยกที่ผมลงมาลงมาข้างล่างเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนฮะน่าจะเป็นห้องบอสแล้วครับตอนนี้เราเราเราได้ของเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เออไปครับกลับ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเร่ง speed คลิปนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ห้อง ตรงทางแยกแล้วเนาะที่เรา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 เลือกไปว่าเราจะไปไหน โอเคเดี๋ยวผมจะไปทางขวานะครับน่าจะไปห้องทางบอสแล้วเนาะอืม ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูผมแล้วงงมีแผนที่ดูนะครับผมเดี๋ยวผมลงไว้ในเพจนะเพื่อนๆเพจแฟนเพจ Facebook ของ Donut Dodo นะฮะ โอเคไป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  หมดยังเอ่ยหมดยังเอ่ยเอ๊ยยังมีกล่องให้เก็บอันนะมาแอบนี่เอาให้หมดครับผม ได้อะไรอ่ะ เอ๊ะได้อะไรวะแวบๆโอ้โหลูกธนูปัดโธ่ นึกว่าจะเป็นของดี ไปฮะต่อวิ่ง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  วิ่งไปวิ่งไป อืม เอ๊ะ ทางไหนทางนี้ปะเออทางนี้ทางนี้ มันมันมีสองแยกแล้วสิเดี๋ยวทีเนี้ย งานเงิบแล้วโอเคจะแยกไปที่แยกหนึ่งก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปเจออะไรค่อยว่ากันอีกที เออ ไปครับ ล่าสมบัตินะครับผม <laughs> อืมกระโดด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  อ่าตรงนี้มีกล่องหนึ่ง เกลือกระสุนเอามาทำไมวะเนี่ย อ๋อนี่มีน้ำตรงนี้มีแหล่งน้ำนะเพื่อนๆคนไหนไม่ได้เตรียมน้ำมาก็อย่าลืมแวะมาดื่มน้ำก็ได้นะครับผมดื่มฟรีไม่คิดเงินนะครับผม <laughs> โอเค อ่าอันนี้อีกกล่องนึงอ่า โอ้โหดูของแต่ละอย่างมันให้ผมดิกระสุนลูกซองเงี้ยกระสุนในนี่เงี้ยโอ้ย กระสุนปืนพกเอามาทำอะไรเนี่ย อืม ไป อืมเดี๋ยวเราลงล่างลงล่างลงล่างเนี่ยเลี้ยวนี้เลี้ยวนี้ วิ่ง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  วิ่ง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  โอเค เดี๋ยวตรงนี้มีทางต่อไปต่ออ่า มามีไม่ได้ไปทางไปแต่มีกล่องสมบัติอยู่ตรงนี้นะครับผม ต้องอย่าลืมเก็บนะครับผมอย่าลืมเก็บมันต้องมีของดีแน่ๆ โอ้โห เฮ้ยอันนี้มันรู้สึกจะเป็นชุดเกราะของไอ้นี่ป่ะ ชุดเกราะของไอ้โดโดยักษ์ป่ะใช่นะน่าจะใช่นะ เออ อ่า ไปไป โอเค แล้วก็ ตรงนี้เราเราฟาร์มตรงนี้เสร็จแล้ว ก็ไปตามทางตามแผนที่ต่อนะครับผมอือฮึ อือฮึ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิ่งก็ถ้าใส่ชุดเทคมันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งไวหน่อยเนาะ ก็ดีนะครับผมประหยัดเวลาด้วยเดี๋ยวนี้ทางตันไปทางโน้น อันนั้นอะไรอ่ะ เหมือนมีกำแพงหนีบ โอเคเดี๋ยวผมขอแยกแยกไปทางนี้ก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ทางนี้คือ มีอะไรไหมยังไม่มีเอาไปตรงนี้มีทางมีทาง โอเคข้างหน้ามีห้องข้างหน้ามีห้องอืมเปลี่ยนของดีไหมไม่เปลี่ยนดีกว่า เข้าไปเลยครับผมเข้าทั้งชุดเทคเลยฮะมีตัวอะไร อ๋อโดโดยักษ์อ่านี่วิ่งเข้าไปเลยครับวิ่งใส่ครับวิ่งใส่โดโดอย่างเดียววิ่งใส่โดโดเรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหเสร็จเสร็จไปโอ้โหอย่างไวอ่ะ เนี่ยอ้าวเอาเนี่ยนี่ไงนี่ไงมันมองจ้องหน้าไอ้นี่ เออ มันมันบินแบบไม่เห็นเลยนะว่ามือเราถืออะไรเนี่ยไม่มีความเกรงความกลัวเลยไอ้ค้างคาว โอเคอ๋อ จุดนี้เป็นห้องบอสแล้วนะเพื่อนๆโอเคนั้นผมยังไม่เข้า เพราะว่าอีกทางหนึ่งยังไปไม่ครบนะครับผมต้องไปให้ครบต้องไปให้ครบ มันต้องมีของอยู่แน่ๆนะฮะอีกจุดหนึ่ง ฟาร์มให้เรียบร้อย ฟาร์มให้เรียบร้อย โอเคทางนี้ใช่ไหม นี่ ทางนี้ใช่ไหมที่มันให้เข้าไปเอาของ ได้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  นี่ข้างหน้ามันมีกำแพงด้วยนะเพื่อนๆระวังด้วยนะฮะ ไอ้กำแพงหนีบไปเพื่อนๆเออระวังด้วยนะเพื่อนๆหนีไปนี่เงือบเลยนะเริ่มใหม่เลยนะ โอเค ตรงนี้อ๋อตรงนี้มีกล่องตรงนี้มีกล่องต้องแวะมีกล่องต้องแวะไอ้โดนัทมันต้องแวะนะ เออไม่แวะไม่ได้นะเออมาทั้งทีต้องงกไว้ก่อนนะครับผม ความโลภ <laughs> ครอบงำแล้วนะตอนนี้ ลงทั้งทีก็ต้องเอาให้คุ้มเนาะใช่ไหมเพื่อนๆ ไหนห้องไหนตรงไหนห้องนี้หรือเปล่า เดี๋ยว เออ นี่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  โอเคเมื่อความโลภครอบงำ ความนานของคลิปก็จะเกิดขึ้นนะครับผม <laughs> โอเค อืมก็อยากให้เพื่อนๆรู้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆรู้ทุกซอกทุกมุมเลยนะว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะเผื่อแบบบางคนนะฮะสงสัยว่าเฮ้ยกล่องนั้นทำไมถึงไม่ไปเอากล่องนั้นควรจะเอาดีไหมกล่องนี้ควรจะเอาดีไหมเพราะว่าบางบางจุดมันเสี่ยงใช่ไหม ก็รู้ว่าเพื่อนๆคงจะแบบไม่อยากจะเสี่ยงกันเยอะอะไรเงี้ยก็เลยมาให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับผมว่า มันมีอะไรบ้างตรงไหนมีอะไรตรงไหนมีอะไรเนาะเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจถูกนะครับว่าจะไปเสี่ยงไปเอาดีหรือว่าไม่เสี่ยงไปเอาดีเนี่ยผม เนาะ ผมก็ไปเสี่ยงไหมเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นไงหล่อไหมโดนัทมันหล่อนะนี่ผมทำเพื่อเพื่อนๆและน้องๆเลยนะครับผม <laughs> จริงๆแล้วเนี่ย ความโลภเข้าครอบครอบงำไอ้โดนัทไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม มันเอาน้องๆกับเพื่อนๆมาอ้างนะครับผมตอนนี้ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนชุดนี่ฮะตอนนี้เราอยู่ห้องบอสแล้วเนาะมาดูกันสิว่าห้องบอสมันเป็นอะไรสิ ไป เตรียมพร้อมพร้อมรบพร้อมลุย นะ โอเค ใส่ลูกกระสุนให้พร้อมนะครับผมใส่ลูกกระสุนให้พร้อม ต้องอย่าขาดโอเคไป เฮ้ยดันนี้เฮ้ยบอสนี่ผมไม่เคยเจอมันคือตัวอะไรวะ แมงปอเลย เอ้ยไม่ใช่ละอาเจนนี่หว่าโอ้ยอาเจนโอ้โหเจนหัวร้อนเจนหัวร้อนอาเจนหัวร้อน โอ้เอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันกระพือปีกใส่ผมจนร่วงลงไปข้างล่างเลยเหรอ โอเคครับ หลังจากที่ผมตายประมาณสักสามสี่รอบผมก็ได้เจอวิธีนะครับ วิธีก็คือเนี่ยเรามายืนอยู่ขอบขอบเนาะ ขอบขอบข้างหน้าแล้วก็ยิงมันนะครับผม ไปหาข้อมูลมาเนาะ โอเค แล้วก็ยิงมันเห็นไหมมันจะเหมือนมันบั๊กเนี่ย เออ ก็จะบอกว่าเมื่อกี้นะครับผมตายประมาณสามสี่รอบเนาะ ไม่ว่าจะใช้วิธีกระโดดวิ่งหนีมันวิ่งไล่ยิงกระโดดหลบอะไรมันก็ตามมากระพือปีกจนผมร่วงลาวาจนได้อะเพื่อนๆ เออ หรือว่าเกมมันทำให้แบบ ให้มันไอ้นี่แบบนี้เลย ให้แบบให้ให้ให้เราหาจุดจุดนี้ เนาะ มันตั้งใจทำไว้หรือเปล่า เออ แหม มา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 นี่มานี่ยิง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 สาดกระจายครับผม โอ้โห ดูเลือดสองหมื่นแล้ว ใกล้จะตายแล้วครับผม เออจะว่ามันก็ง่ายนะ ไม่ได้ยากเลยนะ ถ้ารู้เทคนิคนะครับผม เฮ้ย
I believe I can fly. What? What the fuck?
โอ้โห มันมีอ้อมข้างหลังด้วยนะ ไอตัว อื้อหือ ไออาเจน โอ้โห มา โอเค นี่ผมเตรียมปีกแมงปอ ไม่รู้จะช่วยอะไรได้หรือเปล่านะครับ อันอาจจะแบบทำให้ลอยได้นิดนึงมา นะ รอบนี้มานี่ อืม อืม ยิงหน้าสั่นไปเลย โอ้ ผมตายเยอะมากเลยนะผม ตายเยอะมาก บอกเลยว่าผมรี รีประมาณ สี่ห้ารอบเลยอะ ต้องบอกว่าผมไม่เคยลงมาก่อนเนาะ เออ ไม่เคยลงมาก่อนเลย ไอ ไอ ไอ้นก ไม่ ไม่ใช่ว่าไม่เคยลง ไม่เคยเจอบอสตัวนี้มาก่อนเลยนะครับ ตั้งแต่เล่นมา นะ ผมก็ไม่ได้เล่นอะไรมานานมากนะครับผม ส่วนเทคนิคนี้นะครับ ก็มีน้อง เอฟ ซี คนหนึ่งเนาะ แนะนำผมมาเนาะ ผมก็ได้ไปปรึกษาเขาว่า เฮ้ย ผมลงทีไรก็ตายเลย ตายอย่างเดียวเลย เออ น้องเขาก็บอก เออ พี่ มัน มัน มันต้อง มัน มันมีจุดของมันอยู่นะ เออ แล้วเขาก็มาร์กจุดมาให้ ก็ต้องขอบคุณน้องเขามากๆเลยนะผม โอ้โห น่ารักมากเลยนะครับผม โอ้โห เรียบร้อยนะครับผม โอ้ ไม่ถึงสองนาที เรียบร้อย โอ้โห ไออาเจน เนี่ยถ้ามันรู้เทคนิคนะ มันง่ายนะ แต่ระวังด้วยนะ มันจะอ้อมมาข้างหลังนะ โอ้โห มันมีอ้อมด้วยอีบ้า เอ้ย โอเค ก็ ตายไปแล้วนะครับผม ดูเผาให้ด้วย <laughs> ล่วงลาวาไปเลย โอ้ย นกหัวร้อนเอ้ย มันอยากเอาจับกลับบ้านอ่ะ แหม เสียดาย แล้วก็จบไปแล้วนะครับ กับการลงดันเจี้ยนนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลย และตอนนี้นะครับ ช่อง Donut Dodo ก็มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับ ก็ อย่าลืมเข้ามาพูดคุยเข้ามาแนะนำกันได้นะครับผม วันนี้นะครับก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย อี พี หน้าจะทำอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผม บ๊ายบาย